เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับตามประกาศของกสทช.ตั้งแต่วันที่สองธันวาคมเป็นต้นไปนะครับช่องโทรทัศน์ทุกช่องในประเทศไทยนะครับไม่ว่าท่านจะรับชมผ่านทางแพลตฟอร์มอะไรก็ตามแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเคเบิลหรือว่ากล่องรับสัญญาณนะครับจะต้องมีการจัดเรียงหมายเลขช่องโทรทัศน์ตามนี้เท่านั้นนะครับพูดง่ายๆก็คือจะต้องนำเอาช่องดิจิตอลที่ได้รับสัมปทานเนี่ยนะครับมาวางเอาไว้ตั้งแต่ช่องเบอร์หนึ่งไปจนถึงช่องหมายเลขสามสิบหกนะครับนี่คือสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปผ่านการรับชมบนหน้าจอโทรทัศน์ของประเทศไทยทุกหน้าจอนะครับ มิติหนึ่งสร้างความสะดวกสบายให้แก่ผู้รับชมอย่างแน่นอนนะครับแต่มิติหนึ่งนะครับเป็นการทำร้ายช่องทีวีดาวเทียมอย่างชัดเจนนะครับสืบเนื่องจากที่ผ่านมาคุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆสิครับว่าคุณผู้ชมนั้นรับชมช่องโทรทัศน์ที่บ้านคุณผู้ชมเนี่ยมีการจัดเรียงช่องอย่างไรกันบ้างนะครับ บางกล่องก็มีช่องหนึ่งเป็นอีกช่องหนึ่งบางกล่องก็มีช่องสองช่องหนึ่งเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่การ ทำประโยชน์ ของเจ้าของกล่องเดิมนะครับเพราะว่าช่องที่อยู่ลำดับต้นๆนั้นมีโอกาสในทางธุรกิจเนี่ยมากกว่าเพราะว่ามีโอกาสที่คนจะจดจำหรือว่าเห็นได้เยอะก็นำไปสู่การขายโฆษณาและก็สร้างรายได้ให้กับองค์กรนั้นๆในการทำธุรกิจนั้นๆการที่กสทช.ไปบังคับแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็ส่งผลทำให้กล่อง และก็ผู้ให้บริการผู้ให้บริการอีกหลายรายเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หนึ่งในนั้นนะครับก็คือทางด้านของ PSI นะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือคุณวรสิทธิ์ ลีลาบูรณพงศ์เป็นกรรมการบริหารบริษัท PSI เราได้ส่งทีมข่าวไปพูดคุยนะครับเกี่ยวกับผลกระทบที่กำลังจะเกิดขึ้นและในแง่ของ PSI นั้นหรือว่ากล่องอื่นๆนั้นจะมีการต่อสู้กับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้อย่างไรลองไปฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่คุณวรสิทธิ์นะครับ อยากให้คุณวรสิทธิ์นั้นได้ที่จะอธิบายหน่อยครับว่าภายหลังจากที่ทางกล่อง PSI นะครับเมื่อก่อนนี้เนี่ยได้มีการที่จะนำของช่อง เอช ดี เข้าไปด้วยเนี่ยล่าสุดเนี่ยทางกสทชเนี่ยก็ได้มีการจัดอันดับทำให้ช่อง เอช ดี นั้นเนี่ยได้ไม่อยู่ในกล่อง PSI ด้วยแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยครับตั้งคำถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้ครับ
ครับก็ที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกว่ามันมีหลายหลายช่องเนี่ยคือเขาอยากจะสร้างคอนเทนต์ให้มันมีความแตกต่าง แล้วก็อย่างที่บอกว่า เราก็เห็นเลยว่าเทรนด์เนี่ยคือการดูทีวีอ่ะมันต้องดูทีวีให้มันชัด
ครับ
ก็มีหลายคนก็คือทำช่องออกมาเนี่ยคุณภาพก็ค่อนข้างสูงเขาเรียกเป็น
ครับ
super standard
อืม
อ่า ปัญหาก็คือว่าพอทำมาเสร็จปุ๊บเนี่ยกสทช.ก็ส่งหนังสือมาบอกว่าคือ เอ่อให้ยกเลิกการส่งช่องพวกนี้และให้เหตุผลว่าเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค
ครับ
เราก็ต้องทำตามเพราะว่าคือจดหมายเนี่ยระบุมาว่าคือภายใน สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ถ้าไม่ทำก็มีโทษทางปกครอง
ครับ อืม
พอเราเอาลงเราเอาเราช่องลงปุ๊บเนี่ยก็มีหลายกระแสไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งลูกค้าผู้ใช้เองซึ่งก่อนหน้านี้เราเรียงช่องยังไงไม่เคยมีการมาสอบถามเลยนะ
ครับ
แต่หลังจากที่ว่าเอาช่องพวกนี้ออกไปปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็มีคนโทรเข้ามาใน call center
อืม
มีคนเข้าไปโพสต์ใน ในโซเชียล บอกว่าตอนนี้ PSI เนี่ยเอาช่องพวกนี้ มาเป็นตัวประกัน
ครับ
อ่าซึ่งแล้วเขาก็บอกว่านี่คือการกระทำแบบนี้ที่เอาช่องออกไปเนี่ยไอ้ช่องชัดๆนี่ออกไปอ่ะ
อืม
มันเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค
อืม
ผมก็เลยต้องมี ก็เลยต้องมานั่งชี้แจงไง
ครับ
ว่าว่าความเป็นจริงคือว่ากสทช.สั่งเราอ่ะก็ให้เหตุผลว่าเนี่ยเราทำอย่างเงี้ย
อืม
เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคแต่คือในคำถามเราเราก็สงสัยนะว่าเราเอาสิ่งที่ดีกว่าให้ลูกค้าผู้ใช้ได้ดูเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคตรงไหนเพราะว่าความเป็นจริงคือพอเราเอาลงปุ๊บใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ทางลูกค้าผู้ใช้ก็บอกเองว่าเนี่ย PSI เนี่ยเอาเปรียบผู้บริโภค
อืม
นั่นคือทั้งสองทางนะก็บอกเราคำเดียวว่าเอาเปรียบผู้บริโภค
ครับ
อืม
วันนี้ถ้าหากพี่น้องประชาชนบอกว่า อยากจะชี้แจงอีกสักครั้งหนึ่งว่าท้ายสุดแล้ว PSI เอาเปรียบ ผู้บริโภคหรือไม่ครับ
เอ่อจริงๆต้องพูดง่ายๆเลยว่า PSI เนี่ยเป็นคนค้ากล่องเป็นคนขายกล่องเป็นคนขายสินค้า
อืม ครับ
เราเองไม่ใช่เป็นมูลนิธิใช่ไหมครับนั่นคือการขายสินค้ามันมีต้นทุน
ครับ อืม
มันขายไปปุ๊บก็ต้องบวกกำไรแล้วก็คือขายออกไปสู่ท้องตลาด
ครับ
ฉะนั้นคือการขายของเนี่ยก็ไม่ได้มีเจ้าเดียวที่จะขายอยู่
อืม
ระบบเราก็เป็นการค้าเสรี
ครับ
มันก็มีคนค้าเนี่ยหลากหลายสิบยี่ห้อ เราก็ต้องนำสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยให้กับลูกค้าให้ได้มากที่สุด
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยคืออะไรที่มันดีกับลูกค้าใช่ไหมครับเราก็ต้องพยายามหยิบยื่นสิ่งนั้นน่ะ
อืม
ให้อย่างให้อย่างเขาเรียกว่าสม่ำเสมอแล้วก็ถึงที่สุด
ครับ
แต่วันนี้ไงก็คือมันมีหนังสือมาเองว่าคือการเอาเปรียบผู้บริโภคก็คืออย่างที่เขาบอกมา
ครับ
ทำให้เราจำเป็นต้องเอาช่องพวกนี้ลง
อืม
เออก็อยากจะฝากคำถามไว้เหมือนกันว่า สรุปแล้วคือผู้บริโภคนั่นแหละบอกว่าเราเอาเปรียบที่เราเอาลงแต่ที่เราเอาลงเนี่ยเราไม่ได้อยากเอาลงนะ
ครับ
กสทช.สั่งให้เราเอาลง
อืม
ก็ต้องไปตอบคำถามกันเอง
ครับ อย่างท้ายที่สุดครับก็มีกระแสข่าวออกมาครับว่าในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ครับที่ทางสมาคมโครงข่ายเนี่ยจะได้มีการเดินทางไปเข้าพบทางคสทช.
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับประเด็นนี้ครับ
ก็คือทางทางทางพวกเราก็คือเป็นชมรมโครงข่ายโทรทัศน์ดาวเทียมและเคเบิลนะครับก็รู้สึกว่ามีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องเข้าไปขอยื่นคุ้มครองสิทธิ์เพราะว่าก่อนหน้านี้คือถ้าเกิดพวกเราจำได้นะครับก่อนที่จะมีการประมูลทีวีดิจิตอล
ครับ ครับ อืม
เขามีการประชาพิจารณ์กันแล้วเรื่องของการเรียงช่อง
ครับ อืม
การเรียงช่องที่ว่าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมีการพูดชัดเจนว่าเธอจะมีการยกเว้น หนึ่งถึงสิบ ให้ทางแพลตฟอร์มดาวเทียมแล้วก็เคเบิลเนี่ยสามารถจะไปเรียงเองได้
ครับ
เพราะว่ามองว่าแต่ละกล่องเนี่ยจะได้มีการสร้างความแตกต่างเป็น character ของตัวเอง เพราะว่าคือคนใช้เนี่ยมันมีหลายหลายล้านคนเนี่ยเขาก็ต้องเลือกไอ้กล่องที่มันถูกจริตเขา
ครับ อืม อืม
นั่นคือการมีช่อง หนึ่งถึงสิบ เนี่ยแต่ละคนก็สามารถไปสร้างกลยุทธ์ทางการตลาดได้
ครับ
ประเด็นนี้เนี่ยคือพอมีการประชาพิจารณ์เสร็จปุ๊บ ในประชาพิจารณ์คุณไปดาวน์โหลดในในเว็บไซต์กสทช.เลยนะ ไม่มีใครคัดค้านเรื่องนี้
ครับ
แล้วความเป็นจริงก็คือว่าประกาศฉบับนี้เนี่ยมีการประกาศใช้ก่อนที่จะมีการประมูลทีวีดิจิตอล
อืม
นั่นแสดงว่าคือคนที่ไปประมูลทีวีดิจิตอลเนี่ยรับรู้และรับทราบกฎเกณฑ์ข้อนี้แล้วตั้งแต่ตอนต้น
อืม
ถ้าเขาไม่เห็นด้วยหรือเขาคิดว่าสับสนแน่นอนเนี่ย
ครับ
เขาควรจะต้องแย้งตั้งแต่ตอนประชาพิจารณ์ใช่หรือไม่
อืม
แต่นี่ปรากฏแล้วว่าคือไม่มีใครแย้งเรื่องนี้
ครับ
ฉะนั้นคือมาวันนี้อยู่ๆอ่ะคือผ่านมาแล้วแล้วก็หลังจากที่มีการประกาศเรียงช่องแบบใหม่ใช่ไหมครับก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นต้นมา
ครับ ครับ
นี่ผ่านมาประมาณปีครึ่งแล้ว
อืม
ตอนนี้คือมาบอกว่าคือสับสน
อืม
ผมคิดว่าคือตั้งแต่ที่เราทำมาเนี่ยเราเรียงช่องใหม่มาไม่มีลูกค้าโทรมาถามเราเรื่องนี้เลย
ครับ
จนกระทั่งนี่แหละที่บอกว่ามีต้องมาเอาช่องไอตัว super standard ออกไอช่องที่มันชัดออกไปเนี่ยลูกค้าเนี่ยเริ่มโทรมาถามเพราะสับสนจริงๆ
ครับ
คือผมก็เลยมองว่าวันนี้ผมไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรนะ
อืม
ผมขอแค่ว่าคุ้มครองสิทธิ์ที่ผมเคยได้มาก่อนหน้านี้
อืม
นั่นคือเราเลยต้องมีความจำเป็นที่จะต้องไปเรียกร้องที่ศาลปกครองครับ
ครับ ท้ายที่สุดครับอยากจะให้ฝากบอกถึงเจ้า อ่า ผู้ชมทางบ้านครับที่เป็นเจ้าของของกล่อง PSI ด้วยเนี่ยอยากจะฝากเรียนถึง เพื่อนพี่น้องทางบ้านยังไงบ้างครับ
ครับ คือก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้บริโภคหรือว่าผู้ใช้ทุกท่านที่ใช้กล่อง PSI แล้วก็กล่องดาวเทียมของยี่ห้ออื่นด้วย
ครับ
จริงๆแล้วคือดาวเทียมที่ผ่านมาเนี่ยคือมันมีเสน่ห์ของมันก็คือว่ามีความหลากหลายในการรับชมไม่ว่าจะเป็นช่องรายการที่มีสาระมากสาระน้อยใช่ไหมครับมีความบันเทิงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ทำมาเนี่ยเราก็มีเขาเรียกว่าอะไรเราก็มีพัฒนาการที่มันต่อเนื่องแต่มันมีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการที่บอกว่าช่องรายการที่มันหายไปเนี่ยคือจริงๆอ่ะสาเหตุหลักๆที่ท่านบ่นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าคือเราอ่ะโดนบังคับเพราะว่ามีหนังสือส่งมาจากทางกสทช.
ครับ อืม ครับ
นั่นคือต้องต้องขอให้คิดแล้วก็ขอให้เข้าใจเราเสมอว่า PSI หรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาเป็นพวกพ่อค้าขายกล่องเขาขายกล่องเนี่ยจะขายให้มันได้อ่ะมันต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปให้ลูกค้า
อืม ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ทางผู้บริโภคหรือผู้ชมมองว่ามันเสียสิทธิ์หรือว่าเป็นการที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันแย่ลงเนี่ย
ครับ
คือขอให้คิดก่อนว่าเอ่อเราไม่มีเจตนาทำเรื่องนั้นหรอก
ครับ
นั่นคือสิ่งเหล่านี้ที่บอกว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องไปเอ่อเรียกร้องกับทางศาลปกครองท่านต่อไป